ลองไปค้นคว้าข้อมูลจากคำแนะนำของลุงตู่ที่ให้เลี้ยงไก่2ตัวไว้บริโภคไข่ไก่ภายในบ้านนะครับไปดูข้อมูลจากสถาบันของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนที่เขาค้นคว้าและก็พัฒนาปศุสัตว์รวมทั้งผลิตภัณฑ์สัตว์ครับมีข้อมูลมีโมเดลหนึ่งน่าสนใจทีเดียวครับก็บอกว่าการที่จะเลี้ยงไก่ไข่ <coughs> สักตัวหนึ่งนะครับจะมีการเลี้ยงอยู่2ช่วงนะครับโดยการคิดทั้งหมดนั้นจะคิดต้นทุนการผลิต ในแต่ละส่วนครับซึ่งประกอบด้วยค่าพันธุ์สัตว์ค่าเสื่อม ของพันธุ์สัตว์นะครับค่าอาหารสัตว์ค่ายาและก็เวชภัณฑ์ครับโดยไม่รวมค่าแรงและค่าสาธารณูปโภคค่าเสื่อมราคาสิ่งก่อสร้างอุปกรณ์ค่าเช่าที่ดินค่าบริหารจัดการฟาร์มและค่าเสียโอกาสทางการลงทุนค่าดอกเบี้ยเงินกู้พวกนี้ลองไม่รวมดูนะครับจะค้นพบว่าการเลี้ยงไก่1ตัวมี2ช่วงครับช่วงแรกคือ <coughs> การเลี้ยงไก่ตั้งแต่อายุ0วันนะครับจนถึง18สัปดาห์หรือ4เดือนครึ่งที่เขาเรียกว่าต้นทุนของการเลี้ยงไก่สาว1ตัวนะครับ18สัปดาห์หรือว่า4เดือนครึ่งนั้นจะต้องจ่ายค่าลูกไก่อายุ1วันครับค่าอาหาร18สัปดาห์ค่ายาและก็เวชภัณฑ์ต่างๆนะครับรวมแล้วคิดเป็นไก่ที่เลี้ยงไป4เดือนครึ่งหรือว่า18สัปดาห์นั้นใช้ค่าใช้จ่ายประมาณตัวละ125บาทครับช่วงที่2เมื่อไก่เป็นไก่สาวแล้วนะครับยังมีต้นทุนการผลิตไข่1ฟองนะครับไข่1ฟองจะต้องเสียค่าอาหารแม่ไก่นะครับค่าเสื่อมแม่ไก่และค่ายาและเวชภัณฑ์ครับรวมต้นทุนของการผลิตไข่ไก่1ฟองจะอยู่ที่ฟองละ2บาท61สตางค์ครับไปเปรียบเทียบกับราคาขายไข่ไก่อยู่เฉลี่ยแล้วฟองละประมาณ2บาท80สตางค์นะครับจะค้นพบว่าเมื่อเอาต้นทุนมาหักกับราคาขายจะมีส่วนต่างของไข่ไก่นั้นอยู่ฟองละ19สตางค์นั่นหมายถึงได้กำไรฟองละ19สตางค์ครับถ้าดูตลอดอายุของไก่ไข่1ตัวนั้นก็น่าจะได้กำไรจากการเลี้ยงไข่ถ้าเอาไปขายก็ประมาณสัก59บาท45สตางค์หรือประมาณ60บาทครับ คิดต่อไปครับถ้าเอาตรงนี้มาลองคำนวณคณิตศาสตร์ดูจะบอกว่าตลอดอายุของไก่ไข่1ตัวนั้นน่าจะไข่ได้สูงสุดประมาณ300ฟองครับโดยการออกไข่ประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ฟองครับก็เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งตกประมาณ10ฟองครับหากทำตามลุงแนะนำก็เลี้ยงไก่2ตัวก็จะมีไข่ที่ใช้ในการบริโภค20ฟองต่อเดือนครับแต่ว่าไก่ไข่1ตัวนั้นเมื่อเลี้ยงมานะครับอัตราของการที่สามารถเกิด มีการออกไข่มานั้นไม่ได้หมายถึงไก่ทุกตัวจะออกไข่ได้นะครับไก่100ตัวเขาบอกว่าจะมีอัตราของการที่จะออกไข่ไก่อยู่ประมาณ 70-80 ตัวเท่านั้นเองครับหรือว่าประมาณ 70-80% เท่านั้นเองนะครับนั่นหมายถึงว่าการเลือกพันธุ์ไก่มาต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะครับถ้าเลือกมาแล้วไม่สามารถออกไข่ได้ก็ถือว่าฝ่าไปนะครับโดยในส่วนของการเลี้ยงไก่นั้นยังมีปัญหาอุปสรรคตัวอื่นนะครับไก่นี่ควรจะต้องเลี้ยงอยู่ในเล้าหรือที่ภาษาคนการเลี้ยงไก่เขาเรียกว่าเล้าตัดนะครับไก่เองจะต้องถูกตัดปากออกจากกันครับถ้าไม่ตัดปาก ไม่ตัดตรงปากออกนะครับปากแหลมๆของไก่ออกนั้นไก่ที่เลี้ยงด้วยกันจะจิกกันแล้วได้รับบาดเจ็บหรือว่าตายก็ได้นะครับการเลี้ยงไก่จะให้ได้ไข่ไก่ดีๆนั้นต้องมีพื้นที่เลี้ยงครับมีเวลาให้อาหารมีเวลาเก็บไข่ครับถ้าจะปล่อยให้เลี้ยงตามธรรมชาติไปปล่อยให้หากินเอาเองปัญหาจะเกิดขึ้นคือไก่จะไม่ค่อยโตและที่สำคัญ ไก่จะไปไข่โดยเราไม่รู้ว่าไปไข่ที่ไหนก็เรียกว่าหาไข่ไก่ไม่เจอครับคำถามก็เลยเกิดขึ้นครับแล้วถ้าอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่บ้านเช่าหรือว่าอยู่บ้านฟรีในค่ายทหารจะเลี้ยงไก่ไข่ยังไงครับอันนี้ถ้ามองไปที่คอนโดมิเนียมถ้าจะให้เลี้ยง ไก่ไข่จริงๆคอนโดมิเนียมต้องแก้กฎหมายครับให้สามารถเลี้ยงไข่ไก่บนคอนโดมิเนียมได้ครับและนี่คือทั้งหมดของตัวเลขที่ถ้าจะเดินตามแนวคิดเลี้ยงไก่ไข่2ตัวต่อครอบครัวเอาไว้บริโภคไข่ประมาณเดือนละ20 ฟองต้องทำประมาณนี้ครับและนี่คือ Fact News กับดร.หมิ่งครับ